นะครับ มันจะมารีแอคชั่นหนังเรื่อง A Minecraft Movie เป็นหนึ่งในหนังที่ทำออกมาได้น่าดูมากๆ ไม่นึกว่าหนังเกมแบบ ผมได้ข่าวที่แรกว่าเขาจะมาทำเป็นหนัง เฮ้ย มันจะทำออกมายังไงวะ Minecraft ไงเห็นแต่ลูกๆเล่น เป็นสี่เหลี่ยม ทุบทุบทุบมันจะทำเป็นหนังให้สนุกได้ไงวะ เฮ้ย แต่ว่าตัวอย่างแรกมันออกมา โอ้โห เราคล้ายๆเขามาเปิดมุมมองก่อนว่า เฮ้ย เขาจะทำออกมาอย่างนี้ ตัวอย่างที่สองออกมาแล้วพี่น้อง ไปดูด้วยกันเลย ผมว่ามันน่าดูมากนะครับ ไป
Don't worry! I'm gonna cushion our fall with this water bucket! Release! In the overworld,
ตั้งแต่โลโก้
Whoa.
ก็ทำออกมาให้เหมือนแบบเหมือน
anything you can dream about,
Minecraft เลย
you can create.
เหมือนเกม
So they built all this?
เลย
Yeah, most of it.
Hola.
That thing doesn't understand a word you're saying.
เจสันลุคนี้นี่
Talking.
Life here was perfect. Until one day, Flint and Steel, we came across the Nether. A place with no joy or creativity at all.
แจ็คแบ็กนี่เข้ากับหนังเรื่องนี้มาก
You!
What are you making?
Oh, if they get their way,
น่าจะเป็นตัว ร้ายนะไอ้หมูนี่
this beautiful world and everything in it will wither and die.
Vaya con Dios. It means goodbye, brother.
ออกแนวซอมบี้ ด้วยไหม
No, it doesn't.
Don't look at her. It does.
If we want to save this world, creativity is key to survival.
ซอมบี้ Minecraft
Now what? Elytra wingsuits.
Bye-bye. Those things work, right?
Absolutely. Coming in hot!
I got something for you.
I love Blue Isles.
โปสเตอร์แรกมันคือตัวนี้เลย ต้นไม้
This place makes no sense.
ขนาดต้นไม้มีพลัง
Let's do this.
They want me to fight the chicken?
Chicken jockey!
จ็อกกี้ขี่ไก่
Oh no, not again.
โอ้ทะลุมาในโลกความจริงด้วยนะครับ
Oh my God. Oh my God. Are you all right? Your head is huge.
นี่มันหวังสร้างภาคต่อผมว่า3 เมษา อ่ะได้ดูแล้วเป็นไงครับ โคตรน่าดู ไม่นึกว่าเขาจะมีไอเดียออกมาได้เจ๋งขนาดนี้ นะ แล้วก็ เป็นหนังผจญภัยในสไตล์ คิดถึงเรื่อง อันนี้เลย ซูเปอร์มาริโอที่เป็นแอนิเมชัน แล้วก็ Jungle Book อ่ะไม่ใช่ Jungle Book สิ Jumanji คิดถึงที่มันหลุดเข้าไปในโลกเกม นะ แต่อันนี้ เห็นตั้งแต่ ตอนท้ายๆตัวอย่าง หลุดออกมา หรือมันจะเล่าควบกันไป นะ แต่ผมว่าหนังเรื่องนี้ ทำเงินแน่นอน ฟันธงเลย ถึงนักวิจารณ์จะออกมาว่ายังไงหนังเรื่องนี้ก็ทำเงิน นะ ได้เงินจากแฟนคลับ ถึงจะด่ายังไง คนก็ไปดู หน้าหนังมันน่าดูขนาดนี้ นะคนทั่วไปเนี่ยไปดูแน่นอน นะมันแปลกแหวกแนวผจญภัย เห็นแอคชั่น เห็น ความแฟนตาซีของมัน น่าดูพี่น้อง ฟันธงว่าเมืองไทยแม้แต่เมืองไทยเองก็จะทำเงิน นะครับ เทียบเท่าหนังซูเปอร์ฮีโร่ได้เลยหนังเรื่องนี้ คาดว่าจะเป็นฮิตเซอร์ไพรส์แน่นอน นะ น่าดูครับพี่น้อง ไปดูกันพี่น้องว่าไง ดูตัวอย่างแล้ว คิดว่าต้องไปดูไหม เรื่องซีจง CG อะไรเนี่ยเรื่องมันลอยมันอะไรเนี่ยผมแทบจะมองไม่มองเลย นะมองเรื่องราวที่มันจะสนุกกับมันดีกว่า นะครับเพราะฉะนั้นเราไปดูกัน3 เมษายนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามฤทธิ์ ภูไทใจบันเทิงด้วยสวัสดีครับ